Smile Today. สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
วันนี้นะคะเราสองคนก็ไม่ได้เข้าป่ามาตั้งนานแล้วนะดูคลิปนี่โหแบบคลิปไร้สาระมากเลยวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายทุกคนนะคะไปเข้าป่ากันนะเดี๋ยวไปซื้อปลาสักหนึ่งตัวแล้วก็เอามาย่างกินในป่านะแบบเอาชีวิตรอดในป่าอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะนะเดี๋ยวเราแบบจะหาซื้ออะไรก่อนนะไป
ใช่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะเราจะไปเข้าป่าตรงนี้กันนะคะ
ไปกันค่ะเดี๋ยวเราแบบขอตัวไปเข้าป่าก่อนนะทุกคนไปจ้า เรามาโหไกลมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะลองเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้นี่โหสนุกมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็จะต้องปีนต้นไม้ตีลังกาแล้วนะทุกคนนะ ไปจ้าเดี๋ยวแบบถ้าถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะจ้าทุกคนจ้าจ้าจ้าเอาโอเคนะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แบบเจอที่ที่แบบเราจะเอาชีวิตรอดแล้วนะนี่สถานที่สวยมากทุกคนแบบโหสดชื่นมากเลยนี่เกียวอยากจะให้ดูตรงนั้นนี่ต้นไม้แบบซีซีซาซาซีซีซาซา
มันสวย
แบบเราจะมานั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็แบบเราจะหาอะไรทำเดี๋ยวพาชมป่าอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวพาไปดูว่าในป่านี้มีอะไรบ้างนะทุกคนนะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้แบบเราพักกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเกลจะพาทุกคนนะคะไปดูว่าในป่านี้มีอะไรบ้างเมื่อกี้แบบเราเจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะแบบมันชื่อกระเหรี่ยงว่านอซัสซะนี่นะทุกคน
มีการดมแบบเบา
เอ๊ะ นี่นะแบบโอ้โหน่ากินนะรับประชินนะรับประทานเดี๋ยวแบบพาไปดูอะไรอีกทุกคนอยากดูอะไรมันมีแค่ต้นไม้กับ <laughs> อันนี้นี่แหละจะดูอะไร
ๆใช่
นี่ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะทุกคนถ้าใครอยากมานะทุกคนเดี๋ยวแนะนำว่าให้เอาเปลมาด้วยนะแบบมามัด
ใช่
เล่นมามัดแบบนอนเล่นแบบสบายบลึงกึ่งๆนะทุกคนนะ
ใช่ถ้ามาตกปลาเนาะมาตกปลาแล้วก็เอาเปมาไว้
ใช่ นี่ แม่น้ำเมยอยู่ตรงนี้แหละทุกคน
ใช่แอดนี่นะคะแม่น้ำเมยค่ะ
ไปจ้า ตอนนี้เราหิวแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเราแบบกินขนมอะไรกรุบกริบก่อน
มีแบบกรุบกริบด้วยนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าเราเอาอะไรมาบ้างนะคะแบบชะเราเอาอะไรมาลองพื้นก่อนไหม
โอเค
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
เอาใบไม้เนาะ
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาใบไม้มาแบบทำเป็นที่นั่งก่อนนะไป
มา
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เด็ดใบไม้อะไรมาเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาปูพื้นของเรากันนะคะนี่ นะทุกคน ไหนของชะ
ปะตะกุย
ตะโกย นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาของออกมาให้ทุกคนดูนะนี่คือขนมที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะทุกคน
ใช่มาขายของด้วย
นี่ก็ 25 บาทนะคะทุกคนไม่ได้ขายของ อันนี้ปลาที่เราซื้อมานะโอ้ใกล้ตายแล้ว
<laughs> มันตายแล้ว
ตายอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้ใกล้
นี่น้ำนี่นะมีน้ำปลาแล้วก็น้ำปลา
<laughs> น้ำปลาด้วย
นี่นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นใบของนี้
ใช่
นี่ก็คือหมวกของเรานั่นเองนะคะแล้วก็มีมะนาวแล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรพวกนี้นะนี่นะทุกคนนะมีชูรสรสดีเกลือน้ำปลาพริกแค่นี้แหละนี่นะแล้วก็กระเทียมแล้วก็ไฟแช็กแล้วก็น้ำแล้วก็อันนี้แค่นี้แหละหมดละถ้าแบบเราจะย่างปลากินแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะทุกคน
แล้วก็ รสดีน้ำปลา
มาเราดูกันจ้าบ๊ายบายจ้ายังไม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเหรอ
บ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวกินขนมอะไรพวกนี้ก่อนนะ
โอเค
ไปคนคะเดี๋ยวเราจะไปล้างปลาแล้วก็เอามาย่างให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็เราจะกินให้ทุกคนดูด้วยค่ะไปค่ะ <laughs> ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่แม่เมยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างปลาที่นี่นะคะน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าแบบมันก็ต้องเป็นชีวิตประจำวันนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูตอนที่แบบเราล้างเสร็จเลยนะคะทุกคน
ทุกคนแบบตอนนี้ชาร้อนนานมากแล้วนะยังไม่เสร็จสักทีตอนนี้แบบชาร้อนหมดแล้วนะคะทุกคน
ต้องมีดนะคะคือมีดมันนี่คมมาก
1 ปีผ่านไป เว้นเกียวโอ้เห็นทหารเห็นแล้ว
นี่หรอ
เออ
อะไรหรอ
เออ
อีนี่หรอ
เออ
อีสัน เปลี่ยนนะ
ก็ด้วย โอ้โห โอ้โห
แกลงมาจ้าจ้า
เสร็จหรือยังบอกแล้วให้รีบๆให้รีบๆแบบรอนานมากนะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ วันนี้จะได้กินไหม เสร็จแล้วใช่ไหม
ทุกเอ๊ะเย่อี ทุกคนนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะนี่ทุกคนตอนนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกินกันเลยนะคะไป ใช่แหละเดี๋ยวอะไรก่อนมาชวนต้าใครที่ไหน โอเคนะคะทุกคนเมื่อกี้นี่แบบน้ำไม่ค่อยสะอาดนะคะแล้วก็เราจะมาแบบล้างกับน้ำสะอาดอีกแล้วเอ๊ะ
ละเอียดแค่ไหนดูเอาเองนะคะทุกคนส่วนฝั่งนี้ก็เตรียมการไว้แล้วนะคะเตรียมการที่จะย่างไว้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปหาฟืนอีกนะคะ
ใช่ นี่นะทุกคนแล้วก็เราจะมาอันนี้กับอันนี้นะคะเสียบเลยใช่ไหม
Yes.
ทุกคนก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้าเราหมุนเราก็ต้องจับแบบนี้นะทุกคน <laughs> ไม่มันต้องแบบทำสองด้านไม่ใช่เหรอใช่เราต้องแบบมัดติดกันอ่ะใช่ใช่ใช่
So yes.
เดี๋ยวเราแบบจะเตรียมก่อไฟก่อนนะทุกคนมาดูตอนที่แบบเราย่างกันเลยนะคะนี่นะทุกคนโอ้ทำไมมันไม่ตรงกันเลยอะกันทุกคน
<laughs> ค่ะทุกคนขณะที่เรารอให้ปลาสุกนะคะ เดี๋ยวเกลจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เดี๋ยวเราแบบมันไม่มีที่สับใช่ไหมเราจะเอาใส่ในถุงนี้นะทุกคน
แซ่บหรือตำ
เดี๋ยวเกียวก็จะเอามาใส่ในถ้วยเลยนะจ๊ะทุกคนจ้านี่จ้าอันนี้ผงชูรสนะทุกคนใส่ไปนิดนึงรสดี
อ๋อเออ
เอ๊ะอี นี่นะคะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็พริกป่นนะทุกคนอันนี้แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบพริกป่นนะทุกคนแล้วก็เราจะบีบใส่มะนาวเลยนะคะ
เนาะ
เสร็จแล้วนะแล้วก็เราจะมาคนกับอันนี้ จะมา
รสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง
อร่อยอยู่เหลือแค่ปลานะคะทุกคนเดี๋ยวเกลแบบจะเก็บพวกนี้เก็บให้หมดนะแล้วก็ให้ชาตินะคะไปย่างปลานะ
อืม
ทุกคนตอนนี้นะคะปลาของเรานะคะใกล้จะสุกแล้วนะดูสินี่เดี๋ยวเกลจะให้ทุกคนดูนี่มันอ้าปากด้วยทุกคนอุ้ยน่าสงสารมากเลยอ๋อแบบเรามาได้แบบหลายชั่วโมงแล้วเนาะชาเนาะ
ใช่อยากกินแล้ว <laughs>
อยากกินตีนไก่ <laughs> ไม่ใช่ อีหมดกัน
มานั่งตรงนี้
มันห่อนมันสิห่อน
มันห่อนอยู่ตรงหันก็ห่อน
ห่อน
<laughs> Yes sir อ่ะ ควันขโมง
อาชะมาเปลี่ยนข้างหน่อย
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างกันนะทุกคน
อีมันไหม้แล้วข้างนี้
โอ้ ว้าวดูข้างนี้สิคะทุกคนแบบมันสุกแล้วนะ
แบบนี้แหละ
อยากจะมัมๆแล้วเนาะ
ใช่อยากจะมั่มหม่ำละ
<laughs> อะไรนะไฟมันลุกแล้ว
มาข้างนี้ก็ต้องมาข้างนี้จ้าทุกคน
<laughs> อ่ะทุกคนมารอดูตอนที่มันสุกกันเลยเนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ย่างปลาเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเกียวกับชะจะมากินกันค่ะโอ้
อื
เอามาละกะกะเอามาละกะกะ
โอ้มาละกะเกยมาละกะเกย อ๋อ
เกียวเตรียมการไว้เรียบร้อยนะทุกคน
นี่ เตรียมกินนะทุกคนนี่โอ้ดูสัดส่วน
โอ้โหคือแบบ ไม่อยากจะมั่วเนาะแบบคนย่างเขาเก่งเนาะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะทุกคน
ใช่
เราก็เกียวกับชาก็ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเกียวแบบจะลองชิมก่อนนะทุกคน มาดูนี่ นี่นะทุกคนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ
อื้อหือ
อาหาร
เป็นจะได้พ้อง
อร่อยมาก
รสชาติแบบ
สุดยอดทุกคน
สุกไหมสุกไหมปลา
สุกสุก
ปึ๊ส เหงื่อไหลเลย
เหงื่อไหลเหงื่อไหลอร่อยจริงๆทุกคนนี่ อร่อยมากแช่น้ำลายไหลแล้วทุกคน
ไม่ต้องพูดหรอกตอนนี้กลืนน้ำลายอยู่นะ โอเค ว้าว ไม่สงสารคนดูเลย
เดี๋ยวเราจะให้ชามากินบ้างนะทุกคน
ต้องเตรียมการให้อันนั้นหน่อยนะทุกคน
นี่ <laughs> นี่
คือแบบย่างมาตั้งหลายชั่วโมงนะทุกคนกว่าจะได้กิน
อื้อหือ
อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวชาจะกินให้ดูอีกนะทุกคนแบบถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะกดแชร์แล้วก็มาดูกันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน
อื้อหือ
อร่อยมากสุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อีกคำหนึ่งนะทุกคนไม่อีกคำหนึ่งหรอกอีกหลายคำนะทุกคน <laughs> นี่ แน่นๆเลยนะ แบบมากินในป่าแบบนี้อร่อยมากนะทุกคนทุกคนงั้นเดี๋ยวเกลนะแล้วก็ชะขอตัวกินปลาก่อนนะ
โอ้ยเสียงสวรรค์
โอ้ยเสียงสวรรค์
ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลย
เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็กินปลาอะไรเสร็จแล้วนะนี่เราเก็บที่อะไรหมดแล้วนะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้แหละนะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์
ติดตามแล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่งกริ๊ง
กริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะแล้วก็แบบใครอยากให้แบบเราเอาชีวิตอะไรแบบไหนยังไงนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะเรารออ่านอยู่นะคะ
ค่ะตอบทุกเม้นต์เลยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บ ไปละ